โอ้โหครับ
โอ้โหวันนี้มาเรื่องเลยนะฮะ
เนี่ย เอาโซ่ ตัวน้ำหนัก
โอ้โห
หนักๆนะครับมา คล้องพันตัวเองเลยให้รู้ว่าแข็งแกร่งซาดิสขนาดไหน
โอ้โห โอ้เฉยเฉย
ผมขวัญวัวขาวก่อนเลยอาจารย์ดูว่าระยะ เอาละเที่ยวนี้เราไม่พลาดแน่ครับ ดาบสามครับยิงเข้าไปโอ้โห
ยิง กูหุยแกจับหักเลย แกจับสอนหักเลยสับมือชกทันทีครับกูหุยยิงหมัดซ้าย โอ้
ครับยาวเหยียดไปเลยครับ
เอาละครับฟื้นแล้วครับกูหุยโดน เอากับ ฉายาซาดิสโอ้ยโดนตัดล่าง
หลายขนาดเลยอาจารย์ ดูรถข้าง
อยากเดินครับโอ้โห กูหุยบอกว่ายิ่งโดนยิ่งชอบ
โอ้อาจารย์เอ้ยทีนี้ไม่กินอะไรแล้ว
ยิ่งโดนยิ่งชอบ
กินเข่ากินแข้งอวมอรไทยเลยอาจารย์
ยิ่งโดนยิ่งชอบเอา แทงเข้าซ้าย
โอ้ย
สายไม่ไหวครับ
ไปไหนไปด้วยนะครับ
ซ้าย
ไปไหนไปด้วยเลยอาจารย์แบบนี้
กรรมการนับครับ
จะลุกไหมหรือเปล่าครับโอ้โห
อ้าวนับถึง8แม่ละครั้ง
<laughs> เป็นไง